น้ำเชื่อมมะนาว
แล้วอันนั้น อันนั้นมะกรูดแล้วที่อยู่ใต้รถอันนั้นชื่อว่ามะขาม
มานะ
มะขามเหรอ
อยู่ใต้รถนู่น
น้ำมะนาว น้ำเชื่อม น้ำหวาน ทำไมหนูเปียกงี้ล่ะลูก
น้ำหวานที่เล่น
ทำไมเปียกเงี้ย ฮะ
มันหลังบ้านมามันไปกินน้ำหลัง
มานี่เหรอ ห้ามกัดนะ
หวาน
ตัวนี้ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
มะนาว
มะนาว
ไม่มันจะเห่าอะไรนะ
ไอ้สะบัดน้ำนี่
มะนาวเธอชื่อมะนาวเหรอ
ตัวนี้ชื่อ
ดูมันค่ะ
มะขาม
นี่มันชื่ออะไรนะ
มะขาม
อ๋อมะขาม
ไม่ใช่
มะนาวฮะ
มะนาว
อ๋อมะนาว
อ้าว มะนาว
อันนั้นมะขามอยู่ใต้รถ
อุ้ยทำไมต้องตกใจด้วยอะ
อันนี้น้ำเสื่อมแล้วอันนั้นมะกรูด
มะนาว จะไปกัน
กูดตัวเล็กอ่ะ
ใช่ป่ะเนี่ย
เฮ้ย
น้ำหวานมานี่ ตัวนี้ชื่อน้ำหวาน
น้ำหวาน จริงเหรอ
มันขี้เล่นแต่ว่าไม่ใช่ขี้ดุนะ
อย่ากัดนะ
ตัวไหนดุบ้าง
ไม่ขี้เล่นแต่ไม่ใช่ขี้ดุ
มีแต่
ตัวไหนขี้เล่น
น้ำเสื่อม
ฮะ
มะนาว
พี่เริ่มงงกันหน่อยแล้ว
แต่ยังมะกรูดด้วยเอารองเท้าคนอื่นไปหายหมด
เหรอ
แถมยังไม่มีแล้วด้วยอ่ะ
อืม
เอา
ตอนครับขอรูปคู่หนะครับ
ได้ครับ
ตรงแสง
อุ้ยร้อน
จะได้ไม่ดำ แต่ว่าเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวนะยูถ่ายรูป
ถ่ายรูปอะไรอ่ะ
อย่าทำหน้ารอดีครับ
อ้าว
อ้าว
ไอ้มอสมาเร็ว
มันร้อน
มา
เอามอสมาถ่ายกับพี่เขา
ไป
เอาหน้ามาเลย ไอ้มอส
ไม่ต้องหล่อมากลูกไปถ่ายรูป
ไอ้มอสได้แล้ว
อุ้ยเอาดอกไม้ด้วยเอาไปทำไม ให้พี่ Ron เหรอ
เดี๋ยวนะยูถ่ายรูปกับพี่ Ron ให้
เดี๋ยวเก็บเป็นซ่อนให้เลย
มา
หนึ่งไอ้มอสดูกล้องนะครับหนึ่งสอง โอเคครับ
โอเคขอบคุณครับ